ฮัลโหล
สวัสดีทุกคนค่ะ
ทุกคนมากันครบหมดแล้ว เราเดินทางกันเลย เย้ เกิดอะไรขึ้นคะตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ในดงวานอนนะคะอยู่ในนิยายเรื่องรามเกียรติ์นะคะก็จะมีทัพลิงเต็มอยู่นะคะ
ตอนนี้ว่าหวย ป่าที่มีวีหน้าต่อที่ตุนะจ๊ะ
ได้ดูของเขา ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อะไรนะลูก
ตอนนี้ว่าไปที่วีวีหน้าต่อที่ตุนะจ๊ะ
ไม่ใช่ว่า บางมุกนี่ใช่ไหม
นี่ไงถึงร้านอาหารแล้ว
เหมือน
ตอนนี้เรามาแวะทานข้าวกันนะครับผม
มาแล้วมาแล้ว
โอ้
มันใหญ่มากเลยเธอ
เฮ้ย
Beautiful มากเลยแก
คือที่นี่มันแบบมีหอยฝั่งนี้แล้ว แล้วเปิดเข้ามา ฝั่งนี้ก็มีหอยอีกนะคะ
เรากินกันอิ่มแล้ว
เราจะอีกไม่ได้ตัวปู
ไหนพุง โอ้โห
ทุกคนคะตอนนี้เราก็มาถึงที่พักของเรากันแล้ว วันนี้เราเลือกพักที่ Balcony Courtyard นะคะ แต่ว่าเรามากัน2คืนเนี่ย คืนนี้เราพักที่นี่ก่อน คืนพรุ่งนี้จะไปพักที่ไหนก็ต้องรอดู
ถึงแล้วจ้า อันนี้เขามารับเราใช่เปล่า
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ที่นี่หอมมากเลยอะ
ไปดู
ทีนี้มีการไลฟ์สดบนรถแล้วก็เกิดแฮชแท็กใหม่ขึ้นมาค่ะแฮชแท็กอะตอมจิโกะนะคะ คู่จิ้นคู่ใหม่ถ้าใครชอบก็
เข้าไปดูในอินสตาแกรม
<laughs> ติด เข้าไปดูในอินสตาแกรม
ถ้าหาไม่เจอก็เข้าไปที่อินสตาแกรมแม่ฝนก่อนแล้วค่อยตามมา
โอ้นี่
มันได้เก็บรองเท้าให้ป๊าป๊าด้วยอ่ะน่ารักจุง
โหน้องเดลเก่งมากเลย เก็บของพี่โมด้วยลูกของพี่โมด้วยเก็บ
เฮ้ย
<laughs> มีคนในกิ้ง
ปิดเลย
อันนี้จะเป็น
ระวังหนีบมือ
ฝนนี่เป็นห้องครัว
อุ้ย
ตู้เย็น
ไหนลงสิครับ
นี่อันนี้เป็น ทำไมไม่เอาสองเตียงชิดกันไปเลยอ่ะ
ยัง เดี๋ยวคนเขารู้
ห้องโถงรับแขกนะครับผม เสร็จแล้วก็จะมีห้องนอน อันนี้จะเป็นเราสามคนนอนกัน ห้องน้ำ
ว้าว เฮ้ย
ซักผ้า
เฮ้ย มีที่ซักผ้าด้วยอ่ะ
ตอนนี้พี่อาตอมเข้าห้องน้ำ
ทำไม
ไปแอบดู
ห้องน้ำมันล็อกไม่ได้ด้วย
ฉันเริ่มไม่ไว้ใจพวกเธอแล้ว
เดี๋ยว
ฉันอาบน้ำสักประมาณสักตี 3
จะไปลงลุยน้ำกัน
เนี่ยในเนี้ยไม่มีใครว่ายน้ำเป็นเลยนะ จริง
ถึงแล้ว เย้ ตอนนี้น้องเดลจะลงน้ำแล้วนะครับผม
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยด้วยอ่ะ
ระวังเพื่อน ตอนนี้เราทำแคมเปญถ่ายรูปใต้น้ำกันอยู่นะคะ นี่ขอดูภาพนิดนึงค่ะ ตอนนี้ก็หมดแรงนะคะ กินข้าวที่กองข้าวค่ะ เป็นห้องอาหารของโรงแรม Balcony Courtyard ซึ่งมีอาหารเยอะมาก มีทั้งญี่ปุ่น แล้วก็มีทั้งไทย แล้วก็มีทั้งซีฟู้ด แล้วก็มีทั้งอาหารอีสานด้วยนะคะ
ฝรั่งก็มี
ใช่ มีแบบทุกชนชาติเลย
ตอนนี้เราสองคนจะไปกินข้าวแล้วก็จะไปเล่นห้องของเล่นนะครับ แล้วทำไมคนอื่นไปไหน
No.
นอน <laughs> ทำไมถึงนอน ยังไม่ตื่นใช่ไหม
ได้
ไม่กินข้าว
ได้
ไม่กินข้าวจะเป็นยังไง
ตอบแต่
ท้องแฟบ <laughs> นี่ ห้องอาหารนี่เขาเปิดตั้งแต่ตี 5แล้ว อร่อยไหมครับ กินเยอะๆนะลูก ทำไมอ่ะ น้องเดลว่าเขาตื่นกันยัง
ตัว
ตื่นแล้วเหรอ
ว้า
ใครยังไม่ตื่น
ตอนนี้ไม่กลัวไปดูแม่แม่จ้ะ
ได้แป๊บหนึ่งอ่ะป้าถอดรองเท้า
ตัว
ฮะ ไหนแม่แม่
ไม่มี
เฮ้ยแม่หายไปไหน เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไหนแม่อยู่ไหน เฮ้ยตู้เสื้อผ้าเปล่า วางของก่อนก็ได้ลูก
ติดต่อ
เฮ้ย แล้วเข้ามาอยู่เลยตู้เสื้อผ้าเนี่ยฮะ
เข้ามาหลบหมู
ไปดูของไปดูห้องนู้นไปดูห้องนู้นใครยังไม่
มีตัวเราตัวแล้วอ่ะ
เปิดเข้าไปดูเปิดเข้าไปเปิดเข้าไป อุ้ยใครยังไม่ตื่น
มีตัวเราตัวแล้วอ่ะ
เหรอแล้วคนที่ไม่ตื่นคือใคร
ไม่รู้ตัว
อย่าถอดมาเปิดม่านเลยเปิดม่านเลยตอนนี้เรากำลังจะไปแล้วไปบายห้องนี้แล้ว
เป็นใต้น้ำด้วย
bye bye ฉันตื่นแล้วนะวันเนี้ยโอเคนะ
bye bye Balcony Courtyard